สิ่งที่มีอยู่บนร่างกายนะคะ นั่นก็คือแขนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือว่าข้างขวานะคะ เมื่อรู้สึกว่าอยากจะไอหรือจามนะคะ ควรหากระดาษทิชชู่หรือว่ากระดาษชำระนะคะ มาปิดปากให้เรียบร้อย เพราะว่าป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคค่ะ แล้วนำไปทิ้งในถังขยะที่มีฝาปิดให้เรียบร้อยค่ะ แต่ถ้าฉุกเฉินจริงๆ ไม่มีแม้กระทั่งอุปกรณ์อะไรนะคะ มาปิดปาก สิ่งที่มีอยู่บนร่างกายนะคะ นั่นก็คือแขนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือว่าข้างขวานำมาแตะไหล่ฝั่งตรงข้ามนะคะแล้วยกศอกขึ้นมา แล้วก็ไอจามใส่บริเวณศอกได้เลยค่ะไม่แนะนำให้ใช้มือสองข้างมาปิดปากนะคะ เพราะว่ากว่าที่เราเนี่ยจะไปทำความสะอาดมือ มือของเรานะคะ ก็จะไปสัมผัสอะไรอีกมากมาย ทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อได้ง่ายค่ะ